เนื่องจากว่า FC ของผมเนี่ยต้องการให้ผมนะครับทำจัดหน่อยครับนะในหมวดของรอกสปินและในวันนี้นะครับผมและแจ็คพาเจงจะพาทุกท่านไปดูกันว่าในงบ 300 บาทที่จะจัดชุดอุปกรณ์ตกปลารอกสปินเนี่ยเราจะได้หน้าตาของชุดมาในประมาณแบบไหน
กราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านก็เนื่องด้วยว่ากระแสของรายการจัดอุปกรณ์ตกปลานะครับที่ผมทำหมวดหมู่ของรอก bait casting ไปนะครับค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีหลายๆท่านนะครับพูดว่าพี่ขอรอกแนว spin หน่อยตอนแรกผมคิดว่าผมจะจบรอก bait ก่อนนะครับแล้วก็มารอก spin แต่ด้วยเนื่องจากทุกคนเนี่ยพูดกันเยอะมากและผมก็อยากจะทำเช่นเดียวกันนะครับคือเอาง่ายๆครับไม่มีอะไรหรอกจัดเซตอุปกรณ์ตกปลารอก bait เนี่ยเงินกูไม่พอ
ฟ้าร้องคำราม พอเสียใจ ฟ้า
ทำเพื่ออะไร
แฮมขอตังค์หน่อยเอาตังค์มาหน่อยดิกูจะทำคอนเทนต์ขอตังค์หน่อยสปอนเซอร์เข้ามาหน่อยดิมึงเห็นนี่ไหม มึงเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีรายการจัดหน่อยครับนะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วกูไม่รู้แล้วว่ากูจะเก็บไว้ตรงไหนมันเยอะเกินเนี่ยข้างบนอีกเนี่ยเห็นไหม มันเยอะไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้โอเควันนี้เราก็จะมาเปิดรายการของเรานะครับนั่นก็คือรายการจัดหน่อยครับนะ สำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาทำการจัดเซตอุปกรณ์ตกปลาเกี่ยวกับรอกสปินในงบราคาเริ่มต้นของเราในวันนี้นั่นก็คือ300 บาทแล้วมาดูกันว่าเซตอุปกรณ์ตกปลาที่ผมจะจัดนะครับในราคา300 บาทจะมีอะไรกันบ้างเราจะซื้ออะไรมาใช้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเซตอุปกรณ์ตกปลาคืออะไรนะครับเซตอุปกรณ์ตกปลาก็คือในงบที่เรามีประมาณ500 บาทหรือ300 บาทหรือเท่าไหร่ก็ได้ที่เรามีตังค์นะครับเราอยากจะได้อุปกรณ์ตกปลาที่ครบชุดพร้อมที่จะตกเลยโดยที่เราไม่ต้องซื้อแยกนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกเป็นคันเป็นสายเป็นเหยื่อหรืออะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องซื้อแยกคือมันอยู่ในหมวดราคาที่เราตั้งเอาไว้แล้วพร้อมจบพร้อมตกกันเลยนะครับและในวันนี้นะครับผมจะมาในหมวดเริ่มต้นนั่นก็คือ300 บาทจะซื้ออะไรมาบ้างและอุปกรณ์ที่ผมจัดจะมีหน้าตาแบบไหนมาดูกันครับ และนี่ก็คือเซ็ตอุปกรณ์ตกปลาในราคา300 บาทผมต้องบอกเลยว่าชุดเริ่มต้นราคาประมาณนี้นะครับคุณภาพก็ตามราคาครับคือมันจะไม่ค่อยจะดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าพูดถึงการตกปลามันตกได้ไหมมันตกได้นะครับผมรอกราคาหลักร้อยมันตกได้อยู่แล้วการซื้อรอกแพงมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็คือเราซื้อเพียงแค่ระบบนะครับแล้วก็ซื้อหน้าตากับคุณภาพของสินค้าจากใจของผมตอนนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าผมเล่นรอกราคาแพงและรอกราคาถูกมาหมดทุกแบบแล้วความแตกต่างเห็นได้ชัดเจนครับสำหรับคนที่เริ่มต้นในการตกปลาผมอยากให้เริ่มต้นที่ราคาเบาๆก่อนแล้วค่อยไปราคาสูงแต่ถ้ามึงมีตังค์เรื่องของมึง
เฮียเฮียอะไรที่มึงอยากให้เมียกูมีหมดอะ
เช่นเคยครับสำหรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่อยากจะหาเซตอุปกรณ์ตกปลาให้กับลูกของท่านไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชายหรือว่าลูกติดหรือว่าลูกแง่ก็อยากจะบอกไว้ว่าซื้อเถอะครับเพื่อคนที่คุณรักมึงว่ากูหล่อปะวะ มึงว่ากูหล่อไหมกูว่ากูหล่อมากเลยนะ เปิดเข้ามาภายในตัวสินค้าของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเร็วๆแล้วก็เร็วๆกันหน่อยนะครับ เปิดเข้ามาเลยนะ สินค้าชิ้นนี้ที่เราจัดมานะครับ ในวันนี้มันมาจากที่จีนนะครับรอกจีนเอาง่ายๆของจากจีนก็ไม่ได้แย่นะครับ บอกตรงๆมันมีหลายแบรนด์เลยนะครับที่ไม่ได้แย่นะ แต่บางแบรนด์ก็แย่จริงนะ อันนี้ก็ลองดูรีวิว แล้วก็ดูการใช้งานของผู้ใช้งานจริงนะครับ ลองถามเขาดูนะครับ แล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ จะได้ไม่เป็นไอ้ควาย และอุปกรณ์ตกปลาที่เราจัดมาในวันนี้นะครับ แน่นอนครับเป็นของค่ายนี้ นี่ ค่ายนี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเลยนะครับ ในเรื่องของสินค้าที่ราคาถูก ส่วนคุณภาพกูไม่รู้ มา unbox กันดีกว่า เราจะมาเปิดเจ้าสิ่งนี้กันว่ามันคืออะไรนะครับ เปิดออกมาก่อนเลยอย่างแรกนะฮะ เอามันมีนี่ด้วยเว้ย เปิดเข้ามา สปินกูวางซะกลายเป็นของเล่นเลย ซื้อมาตั้งหลายพันวางเป็นของหลักร้อยเลย โอเค เปิดเข้ามาครับปึ๊บเซตอุปกรณ์ตกปลาที่มันจะมาในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คืออย่างแรกเลยครับ คือเจ้าตัวรอกของรอกสปินนะครับ เพราะเราจัดชุดรอกสปิน ก็จะเป็นรอกราคาถูกๆนะครับ ที่มาพร้อมกับสายนะครับ ซึ่งสายที่แถมให้มานะครับ ก็เป็นสาย N นะครับ ขนาดเท่าไหร่เนี่ยผมมองว่าน่าจะประมาณสัก PE 1นะถ้าเปรียบเทียบเป็นรหัสแบบว่าสาย PE ก็จะเป็น PE 1ก็จะเล่นปลาได้ตั้งแต่โลถึง3โลนะครับ ซึ่งสายที่เป็นสาย N เนี่ยผมมองว่ามันเล่นปลาแบบหนักๆได้อยู่แล้วนะครับผมคือมันเกิดมาเพื่อปลางานหนักเลย การเปิดปิดถือว่าแข็งกระด้างมากการหมุน ถือว่าไม่ได้ลื่นเลยนะครับ ก็ตามราคาครับผม ไม่มีกิ๊กเสียงนะครับ แต่มีกิ๊กเสียงปลาลากนะครับ ฟังเสียงดูนะ เสียงถือว่าแสบหูอยู่นะครับ โอเค ผ่านไปที่ตัวรอกครับ ต่อมาเป็นที่อะไรเนี่ยโอ้อันนี้มีเหยื่อให้ด้วยนะครับ มีเหยื่อแถมมาให้ด้วยนะ เฮ้ยมีกระดิ่งด้วย กระดิ่งกูอยากได้พอดีเลยนะครับผม กระดิ่งแถมมาให้2อันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้ากระดิ่งมา2อันเนี่ย คุณเดาได้เลยนะครับนั่นก็คือรอกตัวนี้เอาไว้เล่นงานหน้าดินนะครับ เอาไว้แจ้งเตือนปลานะครับ ข้างในก็จะมีตัวเหยื่อนะครับ เป็นเหยื่อยางนะครับ เหยื่อยางที่ให้มาก็คือเป็นเหยื่อเท็กซัสนะครับ เหยื่อปลายางเท็กซัสแถมมาให้4ตัวครับ สีเขียวและสีส้มนะครับ อันต่อมาที่ให้มานะครับ นั่นก็คือ เป็นชุดตัวเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดเท็กซัสเบอร์แบบเล็กมากๆนะครับ เล็กโคตรๆเลย แล้วก็มีลูกหมุนนะครับกับ line stopper นะครับ เอาไว้ล็อกตะกั่วนะครับ ก็เซตนี้ถือว่าเอาไว้เล่นงานตกพวกผมมองว่าเท็กซัสเลยเพราะว่ามันให้ชุดเท็กซัสมานะครับ แต่ว่าไม่ได้แถมตะกั่วอะไรมาให้เลยนะครับ ถ้าจะเล่นเท็กซัสนะครับ ต้องครบกว่านี้ โอเค ในส่วนต่อมานะครับที่ให้มานั่นก็คือคันเบ็ดครับผม เปิดดูเลย ก็คันเบ็ดตัวนี้ก็จะเป็นคันเบ็ดสไลด์นะครับผม เป็นคันเบ็ดสไลด์ของรอกสปินนะครับผมสไลด์ออกมานะครับ มันจะเป็นคันแบบว่าค่อนข้างที่จะเหนียวเลยนะถ้าเอาเข้าจริงๆอ่ะ แต่ว่า action จะไม่มีนะครับ คือ act ค่อนข้างที่จะควายมากเลย ผมบอกตรงนี่นะครับสำหรับหน้าตาของเจ้าคันเบ็ดของเรานะครับ ก็จะยาวประมาณนี้เลยนะ ผมตีให้ประมาณ6ฟุตนะครับ ยาว6ฟุต action เนี่ยถือว่า ใช้ได้ไหมถ้าเอาเข้าจริงก็คือมันตกได้นะครับมันไม่ได้แย่ลองดูปลายคันนะครับผมจะเคาะเบาๆนะฮะ ถือว่า action กำลังแบบพอใช้ได้อะเนี่ย เอาไปเล่นหน้าดินดีกว่านะครับตกตีเหยื่อปลอมเนี่ยตีได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองประกบรอกเข้ากับตัวคันดูนะนี่ประกบเข้าไปเลย โอเคนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานครับหมุนใช้ได้ตกปลาได้เหมือนกันตามราคาครับทุกคนราคา300 บาทเราก็จะได้ชุดประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครอยากจะได้ของดีๆนะครับเช่นการใส่พวกอุปกรณ์ที่ดีกว่านี้นะครับผมแนะนำให้ใช้สาย PE นะครับซึ่งในความเป็นจริงนะครับผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำชุดนี้เท่าไหร่นะเอาเข้าจริงๆควรจะมีงบประมาณสักพันคืองบ 1,000 ถ้วนเนี่ยคุณได้เล่นแบบดีๆเลยนะครับตกปลาดีๆเลยสำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องไปเล่นแบบว่าเวอร์วังและนี่นะครับก็คือชุดทั้งหมดที่เราได้รับมานะครับก็คือจะมีรอกและคันนะครับแล้วก็จะมีพวกเซตเหยื่อนะครับจะเป็นพวกกระดิ่งเหยื่อเท็กซัสแล้วก็ gadget เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็น line stopper นะครับกับตัวเบ็ดนะครับซึ่งบอกเลยว่า basic พื้นฐานสำหรับเริ่มต้นมากนะครับผมไม่เห็นหลายคนแล้วคือโดยเฉพาะเด็กนะครับเด็กหลายคนพ่อแม่ซื้อรอกให้แล้วดันเล่นไม่ดีนะครับรอกมันกากมันไม่ลื่นอะไรอย่างเงี้ยถอดนะครับถอดทิ้งถอดทำความสะอาดเองนะครับเอาน้ำเปล่าล้างในรอกนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่บรรลัยไส้มากครับผมยิ่งเป็นรอกราคาแพงนะครับยิ่งต้องห้ามทำนะครับผมก็คือถอดเช็คล้างระบบเอาดีกว่าทาจาระบีนทาน้ำมันนะครับหยอดน้ำมันสำหรับชุดนี้นะครับก็จะอยู่ราคาที่ประมาณ200กว่าบาทเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดูนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ทางแอปส้มและแอปน้ำเงินนะครับก็จะเป็นรอกราคาถูกนะครับใช้งานทั่วไปนะครับเล่นงานหน้าดินได้นิดหน่อยนะครับส่วนตัวผมว่าเอาไปวางไว้เป็นงานหน้าดินดีกว่านะครับเล่นตกปลานิลนะครับหรือว่าตกปลาดุกปลาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเล่นเหยื่อสดๆอะไรอย่างเงี้ยต่อสดๆอะไรอย่างเงี้ยเล่นเหยื่อแบบนั้นดีกว่านะครับผมก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะชอบแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับนานานักตกปลาที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับในการตกปลานะครับมาลองดูเซตพวกนี้ดูก่อนก็ได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับรายการจัดหน่อยครับนะใน EP ต่อไปจะเป็นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกท่านดูไปครับ